นะคะที่เราจะตรวจสอบความเป็นสัจจนิรันดร์ก็คือ การใช้วิธีการหาข้อขัดแย้งนะคะ เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับการสร้างตารางค่าความจริงไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ขั้นตอนที่2สมมุติว่าเรามีข้อสอบมาอย่างเงี้ย แล้วเขาถามว่าข้อใดเป็นสัจจนิรันดร์มี choice อยู่ทั้งหมด4 choice นักเรียนจะมาสร้างไหมคะ จะมัวมาสร้างตารางค่าความจริงไหม ก็ไม่นะคะ เสียเวลา เพราะฉะนั้น โอ้ยนักเรียนสายชาร์จครูพังว่ะ ทีนี้ เราจะใช้วิธีที่2นะคะซะส่วนใหญ่ เป็นวิธีที่เขาใช้ตรวจสอบมากที่สุดนะคะ คือเขาเรียกว่าวิธีการหาข้อขัดแย้ง ซึ่งมีวิธีการนะคะ หลักการดังต่อไปนี้ก็คือ 2.1 นะคะ สมมุติว่าประพจน์นั้นนะคะอยู่ในรูปของ ประพจน์นั้นนะคะอยู่ในรูปของตัวเชื่อมหรือนะคะทำยังไง A หรือ B นะคะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ A และ B เป็นเท็จทั้งคู่นะคะ ดังนั้น ถ้า A เป็นเท็จแล้ว B มีโอกาสเป็นเท็จแล้ว A หรือ B จะไม่เป็นสัจจนิรันดร์ครูอ่านแล้วครูงงนะคะทีนี้วิธีการนะคะสรุปขั้นตอนที่2นะดูวิธีหาข้อขัดแย้งก็คือ ถ้า จดตามนะ ถ้าประพจน์นะคะเชื่อม ถูกเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ ถูกเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือนะคะ ให้สมมุติค่ะ ว่าเป็นเท็จ ข้อ2 ข้อ2นะคะตามข้อ 2.2 ถ้าประพจน์ของเราอยู่ในรูปเครื่องหมายถ้าแล้ว ให้สมมุติเหมือนเดิม สมมุติยังไงเดี๋ยวครูจะสอนนะคะ ให้สมมุติว่า ทั้งหมดเนี้ยเมื่อเชื่อมกันแล้วผลเป็นเท็จนะคะ มี2รูปแบบคือหรือกับถ้าแล้วถ้าเจอ2รูปแบบนี้ให้สมมุติว่าทั้งหมดเนี้ยเมื่อเชื่อมกันแล้วมันจะมีผลเป็นเท็จกรณีที่3นะคะ ครูจะไม่พูดถึง กรณีที่3เราจะเอามาใช้ ในเรื่องสมมูล ทีนี้พอเราสมมุติให้มันเป็นเท็จแล้วทำยังไง ให้เราหาข้อขัดแย้ง หาข้อขัดแย้ง นะคะหาข้อขัดแย้งถ้าเกิดข้อขัดแย้ง เกิดขัดแย้ง ก็สรุปว่า เป็นสัจจนิรันดร์ แต่ถ้าไม่เกิด ข้อขัดแย้งก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์เดี๋ยวครูจะอธิบายในตัวอย่างให้ดูนะคะวันนี้เอาวิธีที่2มี2กรณีคือประพจน์เราอยู่ในรูปของตัวเชื่อมหรือกับถ้าแล้ว ทีนี้ทำยังไง ลองมาดูข้อนี้นะคะ ข้อที่2จงตรวจสอบนะคะโดยใช้วิธีการหาข้อขัดแย้ง ว่าประพจน์ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่นะคะข้อที่1มันมีอยู่2วงเล็บ ซึ่ง2วงเล็บเนี้ย มันถูกเชื่อมด้วยตัวเชื่อม หรือนั่นก็คือมันจะอยู่ในรูปของกรณีที่1ใช่ไหมคะ กรณีที่1คือเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือทำยังไงให้เราสมมุติทั้งหมดเนี้ยค่ะ ให้สมมุติว่า2วงเล็บนี้ถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือแล้วจะมีผลเป็นเท็จให้นักเรียนเขียนตัวเชื่อม ให้นักเรียนเขียนผล ว่าเป็นเท็จตัวใหญ่ๆแบบนี้ นะคะเดี๋ยวครูขอ เอากระดาษใหม่ดีกว่า มันจะต้องใช้พื้นที่นิดนึงข้อที่1นะคะ วงเล็บ P P อะไรอะ P แล้วนิเสธ Q P แล้วนิเสธ Q หรือวงเล็บ Q แล้วนิเสธ Q แล้วนิเสธ P ตัวเชื่อมของเราสองวงเล็บนี้ถูกเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือให้เราสมมุติเลยว่า ถ้าเอาสองวงเล็บนี้มาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมหรือแล้วมีผลเป็นเท็จ ทีนี้นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูเรื่องตารางค่าความจริงอะค่ะที่เป็นตาราง หรือ ทบทวนให้นะคะ สมมุติมีประพจน์2ประพจน์ P กับ Q เอามาเชื่อมกันด้วยหรืออันนี้ก็จริงจริงจริงเท็จ เท็จจริงแล้วก็เท็จเท็จใช่ไหม จริงจริงจริงเท็จทีนี้ ถ้าเราสมมุติว่าทั้งสองอันเนี้ยเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมหรือแล้วมีผลเป็นเท็จมันจะมีเพียงแค่กรณีเดียวถูกไหมคะคือเป็นเท็จทั้งคู่ ดังนั้นนักเรียนก็แตกออกไปค่ะ แตกออกไปแตกออกไปยังไงแตกออกไปคือหมายความว่าเหมือนนักเรียนทำย้อนกลับอะแต่ก่อนมีโจทย์ใช่ไหมมีโจทย์ นักเรียนก็แทนค่าลงไปแล้วเราก็ได้ผลสุดท้ายคือเป็นเท็จอย่างเงี้ยทีนี้เราจะทำย้อนขึ้นย้อนขึ้นย้อนขึ้นแล้วดูว่า P กับ Q อะเป็นอะไร แบบเนี้ยทีนี้ 2วงเล็บนี้นะคะเดี๋ยวครูจะขอไปแบบช้าๆ2วงเล็บนี้ถูกเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ แล้วเราสมมุติว่าให้2ตัวเนี้ยเมื่อเชื่อมกันแล้วจะมีผลเป็นเท็จแสดงว่าวงเล็บข้างหน้าน่ะ ทั้งหมดเลยอ่ะมันจะต้องเป็นเท็จ วงเล็บข้างหลังมันก็จะต้องเป็นเท็จถูกไหมเพราะว่าเท็จหรือเท็จได้เท็จ ทีนี้เราก็มาดูค่ะว่า เฮ้ยวงเล็บเนี้ย เมื่อกี้อ่ะเราบอกว่ามันจะต้องเมื่อเชื่อมกันแล้วนะมันจะมีผลเป็นเท็จแล้วมันเป็นตัวเชื่อมอะไรคะวงเล็บข้างหน้าคือ P กับนิเสธ Q อ่ะมันเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วการเชื่อมด้วยถ้าแล้วมีผลเป็นเท็จมีเพียงแค่กรณีเดียวคือ หน้าเป็นจริง หลังเป็นเท็จถูกไหม หน้าเป็นจริงหลังเป็นเท็จนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า P อ่ะเป็นอะไรลูก P อ่ะเป็นจริง นิเสธ Q เป็นอะไร นิเสธ Q อ่ะเป็นเท็จนิเสธ Q เป็นเท็จเพราะฉะนั้น Q ก็ต้องเป็นอะไรคะจริงเราได้ค่าความจริงครบทั้งหมดแล้วคือเรามีประพจน์อยู่ทั้งหมด2ประพจน์คือประพจน์ P กับประพจน์ Q เรารู้แล้วว่า P อ่ะเป็นจริง Q เป็นเท็จทำยังไงขั้นตอนต่อไปคือไปหาข้อขัดแย้งทำยังไงอ่ะจะรู้ว่าเป็นมันขัดแย้งหรือไม่ขัดแย้ง เราก็เอาไอ้ที่เราหามาได้เนี่ยค่ะ P กับ Q อ่ะเอาไปตรวจสอบในวงเล็บที่เรายังไม่ได้ทำอะไรมันเลยคือวงเล็บข้างหลัง เอาไปแทนแล้วดูว่าเมื่อแทนในวงเล็บข้างหลังแล้วมันได้ผลเป็นเท็จตามที่เราสมมุติมันไว้ในเมื่อกี้ไหม Q เราเป็นอะไรคะ Q คือจริง P เป็นอะไร P เป็นจริงเพราะนิเสธก็ต้องเป็นเท็จจริงแล้วเท็จได้อะไรคะได้เท็จค่ะเป็นไงคะ ขัดแย้งไหมแบบนี้แบบนี้เรียกว่าไม่ขัดแย้ง คือมันตรงกันน่ะหาแล้วไม่เกิดข้อขัดแย้งไม่ขัดแย้งเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าไม่เกิดข้อขัดแย้งก็สรุปว่า ไม่เป็น สัจจนิรันดร์ค่ะ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ1ตอบว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์นักเรียนจะไปตรวจคำตอบโดยสร้างตารางค่าความจริงได้ไหม ลองไปสร้างดูนะคะทีนี้ไปแล้วข้อ1ต่อไปค่ะข้อนี้ตอบไม่เป็นนักเรียนแสดงวิธีทำด้วยนะ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2มีประพจน์อยู่2ประพจน์คือประพจน์นี้กับประพจน์นี้ มันเชื่อมด้วยอะไรคะตัวเชื่อมอะไรหรือเหมือนเดิม ดังนั้นเราก็สมมุติให้มันเป็นเท็จครูขอลอกโจทย์ข้อ2ก่อน นิเสธของ P แล้ว Q หรือ นิเสธ P และนิเสธ Q นิเสธ P และนิเสธ Q โอเคค่ะ มันมีการเชื่อมกันของ2อันใหญ่ๆ ซึ่งเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ ขั้นตอนแรกคือทำยังไงคะ สมมุติค่ะ สมมุติว่าให้2ตัวเนี้ย เมื่อเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมหรือแล้วมีผลเป็นเท็จ เขียนเท็จไว้เลยตัวใหญ่ๆ แล้วเราก็หาข้อขัดแย้ง แล้วเราก็แตกออกค่ะ แตกออกไปนะ การเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือแล้วมีผลเป็นเท็จมีเพียงแค่กรณีเดียว คือเป็นเท็จทั้งคู่ ใช่ไหม เป็นเท็จทั้งคู่ ทีนี้ครูจะทำวงเล็บไหนดี เราทำวงเล็บไหนก็ได้นะคะ ข้อนี้ทำไมเอ่ย เพราะว่า ทีนี้ข้างหน้านะคะ แสดงว่าไอ้ทั้งก้อนเนี้ยเมื่อเชื่อมกันแล้วอ่ะ ผลเป็นอะไร เป็นเท็จ ผลเป็นเท็จ แต่มันมีเครื่องหมายอะไรอยู่ นิเสธอยู่ นิเสธ มันเป็นเท็จ แสดงว่าไอ้ข้างในเนี่ย ข้างในวงเล็บเนี่ย <coughs> มันจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นตรงข้าม เพราะมีนิเสธอยู่ แสดงว่ามันต้องเป็นเท็จนะคะ เป็นเท็จ ทีนี้เป็นเท็จ อ้าว แล้วข้างในอ่ะ P แล้ว Q มีผลเป็นเท็จ มีกี่กรณี มีตั้ง3กรณีค่ะ แล้วเราจะเลือกเอาอันไหนอ่ะ เราลองข้ามไปก่อน เรายังไม่รู้ว่าเราจะใช้ไหนใช่ไหมคะ แสดงว่ามันมี3กรณี เราจะยังไม่แทนนะคะ เราลองไปดูวงเล็บข้างหลังค่ะ วงเล็บข้างหลังคืออะไร วงเล็บข้างหลังก็คือนิเสธ P และนิเสธ Q เอามาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมและมีผลเป็นเท็จ ก็มีกี่กรณีคะ มีตั้ง3กรณีเหมือนกัน อันนี้ก็3กรณี อันนี้ก็3กรณี ทำอันไหนก็ได้นะคะ ทำอันไหนก็ได้ ทีนี้ครูทำอันข้างหน้า ข้างหน้าค่ะ ไอ้ในวงเล็บแบบ P แล้ว Q เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายท่าแล้ว มีผลเป็นจริง มันมีตั้ง3กรณี เราก็เลือกมาค่ะ อันไหนก็ได้ สมมุติว่าครูเลือกมาเป็นจริงจริง ถ้าครูเลือกมาจริงๆ ก็แสดงว่าเราก็จะได้แล้วว่า P อ่ะเป็นจริง Q เป็นอะไรคะ Q ก็เป็นจริง พอเราได้ครบแล้ว P กับ Q ครบแล้ว เราก็เอาอันนี้ไปตรวจสอบหาข้อขัดแย้ง เอาไปตรวจสอบในไหน ในวงเล็บที่เรายังไม่ได้ทำก็คือวงเล็บนี้ แล้วเราก็ดูผลว่าผลของการเชื่อมในวงเล็บนี้มันเป็นยังไงกับตัวนี้ อ่ะ P เราเป็นจริง เพราะนิเสธ P ก็ต้องเป็นเท็จ Q เป็นจริง นิเสธก็ต้องเป็นเท็จ เท็จและเท็จได้เท็จ เป็นยังไงคะ ไม่เกิดข้อขัดแย้ง ไม่ขัดแย้งก็สรุปว่าข้อนี้เป็นไง ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์โอเค ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 เป็น 2 วงเล็บนี้เชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมหรือ เหมือนเดิมเราก็สมมุติให้มันเป็นเท็จครูลอกโจทย์ใหม่นะคะ ข้อ 5 นะคะ 5 วงเล็บใหญ่ P แล้ว Q หรือ R หรือวงเล็บใหญ่ Q ก็ต่อเมื่อ P P อะไรอะ P และ R โอเคนะคะ ทีนี้เราก็สมมุติค่ะ มันเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ เราก็สมมุติว่าให้มันเป็นเท็จ ถูกไหม สมมุติว่าให้มันเป็นเท็จนะคะ ปึ้ง ปึ้ง การเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือมีผลเป็นเท็จนะคะ เป็นเท็จทั้งคู่ เป็นเท็จทั้งคู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาทำค่ะ วงเล็บข้างหน้าหมายความว่าถ้าเอา P กับในวงเล็บมาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อม ถ้าแล้วจะมีผลเป็นเท็จ มีกรณีเดียวใช่ไหมคะ คือหน้าเป็นจริงหลังเป็นเท็จ แสดงว่านักเรียนก็จะได้แล้วว่า ไอ้ P เป็นอะไรคะ P เป็นจริง ต่อไปวงเล็บนี้เชื่อมกันด้วย Q หรือ R Q หรือ R เชื่อมกันด้วยหรือมีผลเป็นเท็จ มีกรณีเดียวก็คือเป็นเท็จทั้งคู่ เพราะฉะนั้นก็จะได้แล้วว่า Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จค่ะ พอเราได้ครบแล้วเราก็เอาอันนี้ค่ะ ไปตรวจสอบในวงเล็บที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือวงเล็บใหญ่นี้ เพื่อดูหาข้อขัดแย้ง เราก็เอาไปตรวจสอบว่าถ้าเชื่อมกันเสร็จแล้วปุ๊บผลมันจะเป็นเท็จไหม Q เป็นเท็จ P เป็นจริง R เป็นเท็จ จริงและเท็จได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง เฮ้ย เป็นไงคะ ขัดแย้งค่ะ ถ้าขัดแย้งข้อนี้ก็สรุปว่า เป็นสัจจนิรันดร์ค่ะ เป็นสัจจนิรันดร์ทีนี้ให้นักเรียนทำข้อไหนดีอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวครูทำให้ดูอีกสักข้อดีกว่า ครูทำให้ดูข้อ 8ข้อ 8 นะคะ เป็นตัวนี้ทั้งก้อนกับ Q เชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว เชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว เราทำยังไง เราก็สมมุติเหมือนเดิมให้มันเป็นเท็จ เท็จอยู่ใต้เครื่องหมายถ้าแล้วนี้นะคะ การเชื่อมด้วย2ตัวนี้ใหญ่ๆ เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วมีผลเป็นเท็จ มีเพียงแค่กรณีเดียว ก็คือข้างหน้าทั้งหมดนี้จะต้องเป็นจริง ข้างหลังนี้จะต้องเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้แล้วว่า Q เป็นเท็จ Q เป็นเท็จมาจากไหน มาจากตรงนี้ค่ะ Q เป็นเท็จ ทีนี้เราก็ไปหา P ครูขอเขียนหน้านี้นะคะ ครูขี้เกียจลอกโจทย์ ทีนี้ทั้งหมดเนี้ยข้างหน้าค่ะ คือตัวนี้กับตัวนี้เชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมและมีผลเป็นจริง มีกรณีเดียวคือเป็นจริงทั้งคู่ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้แล้วว่านิเสธ P เป็นจริง นิเสธ P เป็นจริง เพราะฉะนั้น P เป็นอะไรคะ นิเสธ P เป็นจริง P ก็ต้องเป็นเท็จ ได้ครบแล้ว P กับ Q เอา P กับ Q ที่ได้เนี่ยไปตรวจสอบหาข้อขัดแย้งในวงเล็บที่เรายังไม่ได้ทำซึ่งก็คือวงเล็บนี้ วงเล็บนี้นะ P กับ Q เชื่อมกันด้วยหรือผลออกมาจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นเท็จ ไหนลองดูซิว่าเป็นจริงไหม เป็นเท็จไหม P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ เท็จหรือเท็จได้เท็จ เป็นไงคะ ขัดแย้งค่ะ พอขัดแย้งก็สรุปว่าข้อนี้เป็นสัจจนิรันดร์ทีนี้นักเรียนทำข้อไหนได้บ้าง ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 5 ข้อ 4 ข้อ 6 แล้วก็ข้อ 7 3 ข้อพอวันนี้ ถ้าทำไม่ได้ไลน์ส่วนตัวมาเลยนะคะ